นี่เรียกว่า มีชีวิตอยู่ อย่างถูกต้องเพราะมีความรู้ มันก็ได้มีความเป็นมนุษย์ซึ่งสูงกว่าความเป็นคน เรื่องนี้พูดหลายครั้งหลายหนแต่ไม่ค่อยจะมีใครฟัง ว่าเกิดมาก็เป็นได้แต่เพียงคน จนกว่าจะมีจิตใจสูงพอ สมควรจึงจะได้เป็นมนุษย์ซึ่งแปลว่ามีจิตใจสูง เพราะมีความรู้อย่างถูกต้อง นั่นแหละจึงทำให้จิตใจสูง หรือจะพูดให้ลึกซึ้งกว่านั้นก็มีสติ ปัญญาสัมปชัญญะสมาธิเพียงพอ สามารถควบคุมไอ้ความรู้ที่เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณ ให้เป็นไปแต่ในทางที่ไม่ผิดพลาดคือให้เป็นโพธิ อย่าให้เป็นกิเลส ไอ้ความรู้ของสัญชาตญาณนั่นมันมีอยู่ในชีวิตประจำชีวิต มันเอาออกไม่ได้ เช่นความรู้สึกว่ามีตัวมีตัวฉันมีตัวฉันเนี่ยมันเป็นในความรู้สึกของสัญชาตญาณมีอยู่ ประจำในจิตใจของสิ่งที่มีชีวิต ถ้ามันไม่มีความรู้สึกอันนี้มันก็ไม่มีชีวิตมันไม่ถนอมชีวิตมันไม่รักษาชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นจึงมีสัญชาตญาณกลางๆเป็นเดิมพัน ว่ามีความรู้สึกว่ามีตัว มีตน ความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณว่ามีตัวมีตนนี่แหละ ระวังให้ดี ถ้าควบคุมไม่ได้มันก็จะรุนแรงไปจนเป็นกิเลสคือเห็นแก่ตน แล้วก็ทำผิดทำชั่วทุกอย่างทุกประการทั้งเพื่อตนและแก่ผู้อื่น นี่มันเป็นสัญชาตญาณที่ควบคุมไว้ไม่ได้มันก็ไปเป็นกิเลส แต่ถ้ามันเป็นสัญชาตญาณที่ได้รับการควบคุมด้วยสติปัญญา มันก็กลายมาเป็นโพธิมันตรงกันข้าม ฝ่ายหนึ่งควบคุมไม่ได้ก็ไปเป็นกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าควบคุมได้มันกลายมาเป็นโพธิสำเร็จประโยชน์ ให้สำเร็จประโยชน์แก่การที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยจะได้ทำประโยชน์สูงสุดยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ขอให้ รู้จักระวังไว้ ว่า ความรู้สึกว่ามีตัวตนนั่น ถ้าควบคุมไว้อย่างถูกต้อง ได้มันก็รู้ว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไรให้เจริญงอกงามก้าวหน้าอย่างไร จนกว่าตัวตนนั้นจะหลุดพ้นออกไปจากการเวียนว่ายในกองทุกข์ เนี่ยสัญชาตญาณ แห่งตัวตนกลายเป็นโพธิแล้ว ก็สามารถจะดำเนินไป ในทางที่จะดับทุกข์ ทีนี้ไม่อย่างนั้น มันเป็นไปในทางความต่ำความเลวของคนที่ไม่รู้ มันก็เห็นแก่ตน เห็นแก่ตนมันก็มีกิเลส ทุกชนิดแหละเกิดโลภะโทสะโมหะอะไรก็ได้ ทุกชนิดเลยเพราะความเห็นแก่ตนแล้วก็เบียดเบียนออกไปไม่มีที่สิ้นสุด จนกลายเป็นเบียดเบียนกันทั้งโลกอย่างที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าความเห็นแก่ตนนั่นแหละ เป็นปัจจัยแห่งสงคราม ซึ่งสร้างความเดือดร้อนขึ้นทั่วโลกเพราะความเห็นแก่ตน นี่สัญชาตญาณที่ควบคุมไว้ไม่ได้กลายมาเป็นกิเลส คือความเห็นแก่ตนนั่นแหละมันรุนแรงเข้มข้นจนกลายเป็นกิเลส มันก็มีผลเลวร้ายอย่างนี้ แต่ถ้าว่า ความรู้สึกว่ามีตัวตนนั้นควบคุมไว้ได้อย่างถูกต้อง รู้ว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องมันก็ควบคุมไว้ได้มันก็รู้ว่าจะสร้างความเจริญกันอย่างไรจะสร้างความเจริญกันอย่างไร มันจึงสร้างความเจริญได้จนก็มีจิตใจเจริญบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็เพราะความเห็นแก่ตนอย่างถูกต้อง ไม่ได้เห็นแก่ตนอย่างกิเลสแต่เห็นแก่ตนอย่างโพธิปัญญา โพธิปัญญานำให้ รู้ว่าปฏิบัติอย่างไร ชีวิตนี้ นามรูปนี้ มันจึงจะวิวัฒนาการไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ดับทุกข์ได้แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข นี่เรียกว่ารู้อย่างลึกซึ้ง รู้เรื่องสัญชาตญาณที่มันต้องมีในคนแม้แต่ในสัตว์เดรัจฉานมันก็มีความรู้สึกว่าตัวตน สัตว์เดรัจฉานเสียอีกไม่มีอะไรมายั่วให้สัญชาตญาณ เป็นกิเลสมากมายเหมือนคน เพราะมันสมองหรือที่ตั้งแห่งการคิดนึกนั้นมันไม่ประณีตมันไม่ละเอียดเหมือนคน แต่ถึงอย่างนั้นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องมีความรู้สึกที่มีความหมายเป็นตัวตน มันจึงได้ทำการหาอาหารกินหรือต่อสู้ป้องกันภัย แม้ที่สุดแต่ว่าสืบพันธุ์ แล้วก็ไม่มากมายเลยเถิดเกินไปเหมือนมนุษย์เป็นการสืบพันธุ์ตามธรรมดา ปัญหาอาชญากรรมทางเพศจึงไม่มีในหมู่สัตว์เดรัจฉาน เหมือนที่มีมากมายในหมู่มนุษย์ นี่ดูดีว่า สัตว์เดรัจฉานนั่น มันก็มีอะไรอะไรเหมือนกับมนุษย์ แต่มันไม่ได้วิวัฒนาการไป ในระดับเดียวกัน <coughs> สัญชาตญาณก็คงเป็นเพียงสัญชาตญาณตามธรรมดาธรรมดา หรือจะผิดไปบ้างก็เพียงเล็กน้อย ไม่เป็นความคิดนึกที่เลวร้ายมหาศาล ที่เป็นความเห็นแก่ตนแล้วทำลายผู้อื่นอย่างลึกซึ้งเหมือนพวกมนุษย์ แล้วก็อยากจะพูดเลยไปถึงว่าแม้แต่ต้นไม้เนี่ยใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยากจะพูดว่าต้นไม้ก็มีความรู้สึก ที่เป็นสัญชาตญาณแห่งความเห็นแก่ตน ดังนั้นต้นไม้จึงรู้จักรักชีวิต มีความนึกความคิด ชนิดน้อยๆพอสมควรแก่ความเป็นต้นไม้ มันจึงมีความรู้ว่าจะออกรากไปในทางไหนหาอาหารได้อย่างไรจะยื่นกิ่งยื่นใบออกไปรับแสงสว่างในทางไหน แล้วก็มีการต่อสู้ป้องกันตัวตามสมควร ถ้าใครไปฟันต้นไม้ข้าวมันก็จะมีเนื้องอกออกมาเยียวยารักษาให้หายไป อย่างนี้เป็นต้น มันก็ตั้งอยู่บนสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน เป็นนั้นว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตชีวิตแล้วต้องมีสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตนเป็นพื้นฐาน ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะเลยเถิดไปเป็นกิเลสหรือมันจะดีขึ้นมาเป็นโพธิสัญชาตญาณ มันสามารถที่จะได้รับการอบรม ให้เป็นไปในทางผิด เกิดความทุกข์ก็ได้ให้เป็นไปทางความถูกดับทุกข์ก็ได้ หลักศีลธรรมจริยธรรมหรือศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ได้วางไว้อย่างครบถ้วนแล้ว สำหรับควบคุมสัญชาตญาณเหล่านี้ หรือพัฒนาสัญชาตญาณเหล่านี้ ให้เป็นมาในทางแห่งโพธิ คือความถูกต้องที่จะดับทุกข์ได้ คำว่าถูกต้องถูกต้องนี่อย่าต้องถกเถียงกันให้มากมายให้ เหนื่อยยากลำบากเลย ถ้าคำว่าถูกต้องถูกต้องแล้วมันก็มีความหมายว่ามีประโยชน์ระดับทุกข์ได้ ถ้ามันไม่พิสูจน์ความดับทุกข์ได้ก็เรียกว่ามันไม่ถูกต้อง ถ้ามันถูกต้องมันต้องดับทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นขอให้เรายึดถือหลักความถูกต้องตามหลักของธรรมะซึ่งมีอยู่อย่างง่ายๆอย่าไปหลงไหลเรื่องจิตวิทยาสมัยใหม่กว่าจะบัญญัติความถูกต้อง กันได้สักทีก็เถียงกันแทบตายแล้วก็ยังไม่เป็นความถูกต้องที่แท้จริง นี่โลก สมัยนี้แม้จะเจริญด้วยการศึกษาอย่างไร ก็ดูจะยังไม่รู้จักคำว่าถูกต้อง มันเป็นเรื่องถูกต้องทางตรรกะ ทาง philosophy ทางความคิดนึกคำนวณอะไรต่างๆนานา แล้วมันดับทุกข์ไม่ได้เพราะมันเป็นความถูกต้องของการคำนึงคำนวณตามเหตุตามผล นั่นที่มีมาอย่างผิวเผิน จะต้องเอาตัวจริงของสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นหลัก ถ้ายังมีความทุกข์อยู่ก็ยังไม่ถูกต้อง ถ้าดับทุกข์ได้ก็มีความถูกต้องนี่เราจะต้องมีความถูกต้อง ในชีวิต ประจำวัน จนไม่มีความผิดพลาด ในการทำหน้าที่ของตนของตน สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่นั่นแหละคือธรรมะ จะต้องประพฤติให้ถูกต้อง หน้าที่มีอยู่กี่อย่างกี่อย่างจะต้องประพฤติให้ถูกต้อง แล้วมันก็มีมากอย่างจนเรียกว่าแต่ละวันละวันเราก็มีหน้าที่แทบจะตลอดวัน เราจะต้อง ตื่นนอน เราจะต้อง ล้างหน้า เราจะต้องแปรงฟัน เราจะต้องอาบน้ำเราจะต้องถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ เราจะต้องกินอาหารเราจะต้อง ล้างถ้วยล้างจานถูบ้านถูเรือนจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัว จะต้องลงบันไดเรือนไปทำงานแล้วแต่ว่าจะไปทำสวนทำนาทำราชการค้าขายไปเป็นกรรมกรหรือไปเป็นคนขอทาน ก็ตามใจมันมีหน้าที่ให้ทำตลอดวัน ถ้าทำหน้าที่ถูกต้องตลอดวันก็คือปฏิบัติธรรมะตลอดวัน ถ้าเขารู้ว่านี่คือเป็นการปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องตลอดวันเขาก็พอใจ เมื่อพอใจก็มีความสุขก็มีความสุขทุกหน้าที่ เมื่อทำหน้าที่ทั้งวันก็มีความสุขทั้งวัน นี่ประโยชน์มหาศาลของความเป็นผู้รู้ รู้ว่าธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ ทำหน้าที่ถูกต้องอยู่ตลอดวันมีความพอใจตลอดวัน มีความสุขในการพอความพอใจเป็นความสุขที่ไม่ต้องใช้เงิน คนโง่มันไปหลงกับความเพลิดเพลินที่หลอกลวงว่าเป็นความสุข หาเงินได้เท่าไรก็ไปซื้อหาไอ้ความเพลิดเพลินที่หลอกลวงจนหมดสิ้น มันก็ไม่ เงินก็ไม่พอใช้มันก็ต้องคดโกง มันก็ทำอาชญากรรมในที่สุดมันก็ไปจบชีวิตอยู่ในคุกในตารางในนรกอะไรตามเรื่องของมัน